คุณเคยสงสัยไหมว่า ตื่อเทียน พัททีไอ ผู้หญิงที่ผ่านเรื่องราวขึ้นขึ้นลงลงมามากมาย จะต้องเผชิญกับบททดสอบใหม่แบบไหน ในตอนที่ 16 เช้าวันนั้นท้องฟ้าหม่นหมอง เมฆสีเทาปกคลุมยอด เขา Jack นั่งอยู่ข้างโต๊ะน้ำชาในห้องรับแขกกำลังพลิกดูแบบแปลนของสะพานที่เตรียมจะเริ่มก่อสร้างในสัปดาห์หน้า เขาขมวดคิ้วขณะอ่านถึงส่วนคำเตือนเกี่ยวกับผลกระทบจากสภาพอากาศ ฝนที่ตกผิดฤดูกาลในช่วงหลังทำให้หลายแผนงานล่าช้า และหากไม่คำนวณใหม่อย่างรอบคอบ ความล่าช้าอาจกลายเป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม่ของเขายื่นแก้วน้ำอุ่นวางลงตรงหน้า แล้วมองลูกชายด้วยสายตาทั้งห่วงใยและตำหนิเล็กๆ จะทำอะไรก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง ช่วงนี้ลูกผอมลงเยอะนะ Jack ยิ้มบางๆก่อนจะวางแฟ้มเอกสารไว้ข้างตัว เขาตอบว่าช่วงนี้ฝนฟ้าแปรปรวนต้องเร่งมือทุกวัน โดยเฉพาะโครงการสะพานข้ามลำธารที่ต้องทำให้ทันฤดู แม่ของเขาพยักหน้าเข้าใจ และมันนึกอะไรขึ้นมา เธอถามต่อ แล้วหนูที่เทียนล่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ Jack ยิ้มอบอุ่น เธอสบายดีครับ แรกๆยังไม่ชิน แต่ตอนนี้เริ่มคุ้นกับไร่กับสวนแล้ว ทุกวันเธอทำความสะอาด ปลูกผัก บอกว่าอยากลองเลี้ยงไก่ด้วย แม่ของเขาฟังแล้วก็เบาใจ บอกว่าถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยมสักครั้ง ที่อีกฝั่งหนึ่งบนผืนดินเล็กๆ ที่ทูเทียนพักอาศัย เธอเริ่มต้นวันใหม่ ตั้งแต่แสงตะวันยังไม่โผล่พ้น ขอบเขาล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจากบ่อ ก่อนจะมัดผ้าโพกหัว พับแขนเสื้อแล้วเดินออกสู่สวน เธอกวาดลานหน้าบ้าน เก็บเศษใบไม้และกิ่งไม้ที่ตกจากพายุเมื่อคืน 2-3 วันที่ผ่านมา เธอตัดแต่งรั้วไม้ไผ่ที่พังไปบางส่วน และปลูกผักเพิ่ม ทั้งผักโขมและผักกาด มุมหน้าบ้านที่เคยรกจนเดินไม่สะดวก ตอนนี้เริ่มเปิดโล่ง เป็นระเบียบขึ้น ของใช้ในบ้านของทูยูเทียนมีไม่มากทุกอย่างล้วนมาจากมือของ Jack ตั้งแต่เตาแก๊สเล็กๆ ไปจนถึงผ้าห่มบางๆ แต่เธอถนอมมันเหมือนของมีค่า เธอไม่อยากให้ใครต้องลำบาก เพราะเธออีก ทุกเหรียญที่เก็บไว้ เธอมีแผนใช้ชัดเจน ซื้อเมล็ดพันธุ์ ซ่อมหลังคา หรือตุนไว้ยามต้องเปลี่ยนถังแก๊สในอนาคต หลังจากทำสวน เธอแบกน้ำจากบ่อกลับมาเพื่อถูพื้นบ้าน เสื้อด้านหลังเปียกเหงื่อ แต่ใบหน้าเธอยังมีรอยยิ้ม เพราะไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครเวทนา ทุกสิ่งที่เธอทำในวันนี้ล้วนเพื่อชีวิตใหม่ที่เธอเลือกด้วยตัวเอง พอเงยหน้าขึ้น เห็นเถาฟักที่เธอปลูกเริ่มออกดอก หัวใจเธอพลันรู้สึกถึงบางอย่าง ที่เธอไม่เคยสัมผัสอย่างชัดเจนมาก่อน ความสงบ ความอิ่มเอม แบบไม่ต้องวิ่งหนีอะไรอีก เช้าวันนั้นฝนโปรยบางๆโรยลงบนท้องฟ้าสีเทาทูเทียนกำลังก้มหน้า เอ็นโหสีในสวนที่เปียกชื้น เมื่อ Jack เดินมาถึง เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว หมวกนิรภัยอยู่บนศีรษะ มือหนึ่งถือร่ม อีกมือถือถุงใบเล็ก เขาถามเธอว่าอยากไปช่วยกิจกรรมตัดผมการกุศลให้เด็กๆในพื้นที่ห่างไกลไหม ทูเทียน ลังเลหนูไม่เคยตัดผมมาก่อน กลัวทำเสียเด็กๆจะเสียใจ Jack ยิ้มบางๆพูดเบาๆว่าเขาไม่ได้ชวนเธอไปตัดผมแค่อยากให้ไปเป็นเพื่อนช่วยผูกผมแจกของและเก็บของเท่านั้นแค่นั้นก็มีค่ามากแล้วเขา ตูเทียนไม่ตอบอะไรแต่ในเย็นตาเธอเริ่มมีประกายเธอพยักหน้าเบาๆรถกระบะของ Jack ลุยผ่านเส้นทางดินแดงลื่นชื้นจากฝนเมื่อคืน พวกเขามาถึงจุดนัดหมายซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆที่สร้างเพิงหลังคาชั่วคราวไว้แต่เช้าใต้เพิง มีเก้าอี้พลาสติกเรียงอยู่หลายตัวแม้ฝนจะทำให้เด็กมาน้อยกว่าที่คิด แต่กิจกรรมยังคงเดินหน้าตามแผน Jack และทีมอาสาสมัครช่วยกันตัดผมส่วนทูทีเทียนวุ่นอยู่กับการจัดเก้าอี้เรียกเด็กๆมานั่งรอคิวเด็กบางคนขี้อายบางคนร้องไห้หรือพูดเบาๆว่ากลัวเจ็บเธอค่อยๆผูกผมเด็กผู้หญิงอย่างอ่อนโยนลูบผมให้เรียบและติดกิ๊บให้อย่างประณีตทุกการกระทำของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนราวกับเธอกำลังเยียวยารอยแผลของตัวเองผ่านมือเล็กๆเหล่านั้น เด็กหญิงคนหนึ่งอายุราว6 ขวบเงยหน้ามองเธอและยิ้มเขินหนูผูกผมสวยจังค่ะขอบคุณนะคะ ทูทีเย็นชะงักมือเธอหยุดกลางอากาศคำขอบคุณเล็กๆนั้นเหมือนแสงแดดส่องผ่านมุมมืดในใจทำให้เธอรู้ว่าแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอีกครั้งไม่ใช่เงาที่ไม่มีใครมองเห็นอีกต่อไปท่ามกลางสายตาใสซื่อของเด็กๆเธอได้สัมผัสถึงการยอมรับและการมีตัวตนอย่างแท้จริง ตอนเที่ยงพวกเขานั่งกินข้าวกล่องใต้หลังคาชั่วคราว Jack ถามเบาๆวันนี้สนุกไหมทูเทียนพยักหน้าตาเป็นประกายสนุกมากเลยค่ะ ระหว่างทางกลับ Jack บอกว่าเขาจะช่วยซ่อมระบบไฟในบ้านเธอและนำของใช้จำเป็นมาเพิ่ม ทูเทียนรีบบอกว่าไม่ต้องลำบากเธอพอจัดการได้จะแค่ยิ้มเขาไม่ได้ช่วยเพราะคิดว่าเธออ่อนแอแต่เพราะเขามองเห็นบางอย่างที่สวยงามในตัวเธอผู้หญิงคนหนึ่งที่ลุกขึ้นจากที่ที่เคยทำให้เธอล้มลงและยืนหยัดด้วยตัวเอง ก่อนกลับ Jack เดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีกทิ้งไว้เพียงแววตาขอบคุณของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยสิ้นศรัทธาต่อโลกใบนี้ แต่วันนี้เริ่มมีความหวังอีกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมอาสา Jack และทูเทียนแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆริมตลาดเพื่อทานมื้อกลางวันร้านเรียบง่ายมีเพียงโต๊ะเก้าอี้ไม้ไม่กี่ชุด แต่บรรยากาศอบอุ่นและคึกคักด้วยเสียงผู้คน ทูเทียนยังคงมีท่าทีเขินอายเล็กน้อยเมื่อต้องอยู่ใกล้ Jack ในที่สาธารณะแม้ตอนนี้เธอจะคุ้นเคยกับการมีเขาอยู่ข้างกายมากขึ้นแล้วก็ตาม Jack นั่งฝั่งตรงข้ามพูดคุยถึงประสบการณ์ครั้งแรกที่เขาเคยเข้าร่วมโครงการตัดผมฟรีให้เด็กๆทีอูเทียน ตั้งใจฟังรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าเป็นระยะหลังทานเสร็จ Jack บอกว่ายังมีเรื่องเล็กๆที่อยากแวะจัดการจากนั้นพาเธอเดินไปยังแผงขายเสื้อผ้าริมตลาด เขาหยิบเสื้อสองตัวขึ้นมา สีขาวหนึ่งตัวสีฟ้าอ่อนอีกหนึ่ง แล้วยื่นให้เธอดูซื้อให้เธอใกล้ๆนี้เห็นมี แค่สองชุดที่เธอใส่หมุนเวียน ทูเทียนรีบปฏิเสธด้วยความเกรงใจ หนูรับของจากพี่เยอะแล้ว เรื่องเสื้อผ้า หนูยังพอมีใช้ แต่ยังไม่ทันจบประโยค Jack ก็ยื่นเงินให้แม่ค้าเรียบร้อยแล้ว เสื้อตัวใหม่พอดีตัว ผ้านุ่มใส่สบายทูเทียน เดินออกจากห้องลองเสื้อ สายตาของ Jack ทำให้เธอชะงัก เขาไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มเบาๆทว่าแววตานั้นทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เธอก้มหน้ามองชายเสื้อในมือ แล้วพูดเบาๆ หนูจะพยายามหาเงินใช้คืนพี่ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะหนูอยากทำอะไรด้วยตัวเอง เพื่อจะได้เงยหน้าขอบคุณพี่อย่างเต็มภาคภูมิ ตอนบ่าย Jack พาเธอไปดูโครงการสะพานที่กำลังก่อสร้างระหว่างทาง เขาเล่าว่างานคืบหน้าแล้วกว่า 70%แต่เพราะสภาพอากาศไม่แน่นอน จึงต้องเร่งมือให้เสร็จก่อนฤดู น้ำหลากทีเทียนมองลงไปยังลำธารเบื้องล่าง เห็นสะพานไม้ชั่วคราวที่ชาวบ้านใช้ข้ามไปมา คนงานกำลังเร่งมือทำงาน เหงื่อไหลท่วมตัวท่ามกลางแดดอ่อน หลังตรวจไซต์เสร็จ Jack รีบพาทูทีนกลับก่อนค่ำพอถึงหน้าบ้าน เธอกำลังจะกล่าวลา แต่เขากลับยื่นมือคว้ามือเธอไว้ แน่นแต่แผ่วเบา พี่ไม่อยากให้เธอรักษาระยะห่างกับพี่แบบนี้ตลอด พี่อยากรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร กำลังต้องการอะไร ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แค่อยากเดินไปกับเธอ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แค่นั้นก็พอแล้ว ทิวเทียนมองเขา ตาเริ่มแดงแต่เธอไม่พูดอะไร รอยยิ้มบางเบาบนริมฝีปากคือคำตอบที่อ่อนโยนที่สุด เธอหมุนตัวเดินเข้าบ้าน ทิ้งให้ Jack ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ใจเขาเบาขึ้น แต่ยังเปี่ยมด้วยความคาดหวัง ไม่ใช่เพราะต้องการคำสัญญา แต่เพราะเขาเชื่อว่า วันหนึ่ง เธอจะเปิดใจออกมาเอง ไม่ใช่เพราะถูกเกลี้ยกล่อม แต่เพราะเธอรู้ว่าเธอถูกรักอย่างแท้จริง เช้าตรู่หมอกยังลอยอิ่งบนยอดไม้ ทิวเทียนแบกตะกร้าไม้ไผ่ไว้บนหลัง เดินตามทางเล็กเลียบป่าเพื่อไปเก็บใบตอง เธอเคยได้ยินผู้เฝ้าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าว่าแถวเชิงเขาทางตะวันตกมีดงใบตองขนาดใหญ่ ใบเขียวอ่อน สวยนิ่ม เหมาะสำหรับห่อขนม หนทางแม้จะชื้นลื่นจากฝนเมื่อคืน แต่เธอก็ก้าวเดินคล่องแคล่ว ราวกับคุ้นชินกับชีวิตกลางขุนเขานี้มานาน หลังจากเก็บใบตองจนเต็มตะกร้าทูเทียนนำมันลงหมู่บ้าน มุ่งตรงไปยังบ้านของป้าสวานหญิงชราผู้เชี่ยวชาญการทำขนมขายตามตลาดในละแวก พอป้าสวานเห็นเธอก็ยิ้มแย้มทันที ใบสวยมากสดดีเลย ป้าซื้อใบตองในราคามัดละ 3,000 ดง รวมแล้วเป็นเงิน4 และหมื่นดงทูเทียน หยิบเงินทอน 5,000 ดงคืนให้ แต่ป้ากลับโบกมือปฏิเสธ เอาไว้คราวหน้าถ้ามีใบตองอีกก็นำมาขายเลย ป้าหักยอดไว้ให้เลยก็ได้ ทูเทียนยิ้มขอบคุณ ดวงตาเธอเป็นประกาย เธอนั่งพูดคุยกับป้าจวนและตาลุงข้างบ้านถึงเรื่องการทำขนม และบรรยากาศช่วงใกล้ปีใหม่ที่คึกคักเพียงใด ป้าเล่าว่าสมัยก่อน คนทั้งหมู่บ้านจะช่วยกันห่อขนม ตั้งหม้อรวมกันใบใหญ่ๆ มีคนจักต่อคนห่อ เด็กๆก็เก็บใบตอง บรรยากาศนั้นทูเทียนไม่เคยได้สัมผัสจริง แต่แค่ฟัง เธอก็รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ต้นบ่าย Jack มาถึงฟาร์ม พร้อมกับข้าวสาร น้ำปลา และหลอดไฟใหม่ เขาโทรหาทูเทียนหลายครั้ง แต่ไม่มีคนรับทำให้เขาเริ่มกังวล พอเตรียมจะโทรอีกครั้ง ทูเทียนก็กลับมาถึงพอดี มือถือถุงที่มีเมล็ดพันธุ์ผักจากตลาด Jack ยิ้มแล้วยื่นหลอดไฟให้หลอดเดิมมันไหม้แล้ว ฉันเลยเอาอันใหม่มาเปลี่ยนให้ ทูเทียนมองเขาด้วยความแปลกใจ ไม่คิดว่าเขาจะใส่ใจถึงเรื่องเล็กขนาดนั้น ทั้งสองช่วยกันซ่อมราวด้านหลังสวน Jack ตอกไม้ไผ่ลงดิน ส่วนทูเทียนผูกเชือกยิ่งทำงานร่วมกัน ความเงียบก็ยิ่งกลายเป็นความเข้าใจทูเทียนเล่าเรื่องขายใบตองในตอนเช้า เล่าถึงคำแนะนำจากป้าชูนให้ลองขายของเพิ่ม ช่วงปลายปี Jack พยักหน้า บอกว่าถ้าต้องการปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ เขาจะช่วยขนมาให้ ทันใดนั้นแม่ของ Jack โทรมา เสียงเธอดูรีบร้อน บอกว่ามีธุระด่วนต้องการให้เขากลับบ้านทันที Jack มองนาฬิกา ก่อนหันมาหาทูเทียน ฉันต้องกลับเดี๋ยวนี้ แต่พรุ่งนี้ฉันจะมาอีก เอาวัสดุมาซ่อมเตาให้ด้วย ทูเทียนพยักหน้าจากขึ้นรถขับออกไป แต่ก่อนพ้นรั้ว เขายังไม่ลืมหันกลับมามอง กลางสวนเล็กๆนั้น ทูเทียนยืนอยู่ข้างซุ้มบวบที่เพิ่งปลูก ผมเธอมัดสูง แขนเสื้อพับขึ้น แววตาแน่วแน่ และมุ่งมั่น ภาพนั้นทำให้หัวใจเขาเบาลง เพราะเขารู้ เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว และครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะต้องหนี แต่เพราะเธอเลือกที่จะอยู่ เย็นวันนั้นภายในครัวบ้าน Jack เต็มไปด้วยความคึกคักผิดไปจากทุกวัน แม่ของเขากำลังช่วยเจียง ลูกสาวของเพื่อนสนิท เตรียมอาหารมื้อค่ำทั้งคู่กำลังยุ่งอยู่กับการปรุงเมนูพิเศษสำหรับงานวันเกิดที่ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์ Jack ซึ่งไม่เคยจำวันเกิดของตัวเองได้เลย ยิ่งเป็นเหตุผลที่แม่เขาอยากทำให้วันนี้กลายเป็นความทรงจำที่อบอุ่นที่สุด ไม่นานลูอันเพื่อนสนิทของ Jack ก็เดินทางมาถึงพร้อมแฟนสาว เขานำของขวัญและขนมหวานหลายกล่องมาด้วย ทั้งหมดช่วยกันจัดโต๊ะอาหาร จัดแจกันดอกไม้ วางเค้ก พร้อมกับแอบเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลา เพื่อดูว่า Jack กลับถึงไหนแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผน Jack ก้าวเข้าบ้าน ด้วยสีหน้าแปลกใจทันทีที่ลูกโป่งแตกเสียงดัง และทุกคนพร้อมใจกันตะโกน สุขสันต์วันเกิด เขาหยุดนิ่งอยู่กับที่สับสนอยู่ชั่วขณะว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ในช่วงเวลานั้นหัวใจเขาเหมือนหยุดเต้น ท่ามกลางใบหน้าคุ้นเคย โต๊ะอาหารอุ่นๆ ที่เต็มไปด้วยเมนูที่แม่เขาลงมือทำเอง ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั้งร่าง Jack ไม่เคยมีวันเกิดไหนที่ทำให้เขารู้สึกถึงความรักได้ชัดเจนขนาดนี้ ดวงตาเขาแดงนิดๆ แต่ยังคงยิ้มและกล่าวขอบคุณทุกคน ด้วยเสียงนุ่มต่ำที่เจือด้วยความตื้นตัน ขณะที่ทุกคนกำลังยกแก้วอวยพร เสียงประตูดังขึ้น ตูเทียนปรากฏตัว มือถือโทรศัพท์ของ Jack ที่เขาลืมทิ้งไว้ที่ฟาร์ม สีหน้าเธอเต็มไปด้วยความตกใจ เมื่อเห็นบรรยากาศคึกคักภายในบ้าน เธอกำลังจะถอยออก แต่แม่ของ Jack รีบก้าวเข้าไปเชื้อเชิญทันที เข้ามาสิหนู บังเอิญจัง กินข้าวเย็นด้วยกันเลย จะได้สนุก ทูเทียนพยักหน้ารับอย่างเก้อเขิน สายตาเธอยังแฝงความประหม่าก่อนจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับเชียง ลูอัน และแฟนสาวของลูอัน หลังจากพูดคุยทักทายไม่กี่ประโยค บรรยากาศก็กลับมาเป็นธรรมชาติ ทุกคนต้อนรับเธออย่างอบอุ่น Jack เลื่อนเก้าอี้ให้เธอพลางยิ้ม นั่งตรงนี้นะ จะได้ครบคน ระหว่างมื้ออาหารทิวเทียนเล่าเรื่องชีวิตที่ฟาร์ม การปลูกผัก ขายใบตอง หาซื้อเมล็ดพันธุ์ และประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ร่วมกิจกรรมอาสา แม่ของ Jack ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ลืมชมความพยายามของเธอ พร้อมสัญญาว่าถ้ามีเวลาจะไปเยี่ยมถึงที่ เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงเล่าเรื่องชีวิตตอนเรียนต่างประเทศ ส่วนลวนก็ไม่พลาดที่จะเล่นมุกตลกจนทุกคนหัวเราะกันลั่น ตูเทียนนั่งอยู่ตรงกลาง ใจเธอเบาสบายเหมือนลมพัด เธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระหรือเป็นคนที่ต้องถูกมองด้วยความสงสาร แต่ในค่ำคืนนี้ เธอได้รับการต้อนรับด้วยความรัก ความเข้าใจ และความจริงใจในฐานะคนในบ้านอย่างแท้จริง
Bị thay thế bởi một người khác. Tiểu Tiên bước ra khỏi căn nhà từng là tổ ấm của mình, bước chân cô nặng nề như có ai đó trói chặt. Trời không mưa, nhưng lòng cô bão tố, những giọt nước mắt mặn chát lăn dài trên má, hòa vào nỗi đau đớn tận cùng của một người phụ nữ bị phản bội. Cô chẳng mang theo gì ngoài vài bộ quần áo cũ kỹ và trái tim vỡ nát. Bóng lưng cô nhỏ bé, đơn độc giữa con đường làng quen thuộc, nhưng giờ đây lại xa lạ vô cùng. Cô không biết mình sẽ đi đâu, sẽ làm gì. Tất cả những gì cô từng có, từng giữ gìn suốt 5 năm qua giờ đây đã chẳng còn thuộc về cô nữa. Có lẽ điều đau đớn nhất không phải là bị đuổi ra khỏi nhà, mà là nhận ra rằng mình chưa bao giờ thực sự được xem là một phần của nơi đó. Cô đã từng cố gắng, từng nhẫn nhịn, nhưng rốt cuộc cô vẫn chỉ là người dưng trong chính gia đình mình. Và giờ, cô rời đi với hai bàn tay trắng, nhưng lòng đầy những vết thương không bao giờ lành.